กามราคะนี้ลูกคนนั้นก็เสียนี่เสียไปทั้งลูกเต้าหลานเหลนวงศกุลนั้นเป็นวงศกุลที่เลอะเทอะใช้ไม่ได้เลย ขอให้เป็นวงศกุลที่ฝากเป็นฝากตายด้วยศีลด้วยธรรมข้อนี้คือกาเมสุมิจฉาจาร ขอให้ทุกท่านรักษาไว้ให้ดี นี่เป็นเรื่องใหญ่โตมากทีเดียวหัวใจผู้หญิงกับผู้ชายมีน้ำหนักเท่ากัน เราอย่าเย่อหยิ่งจองหองพองตัวว่าเราเป็นผู้ชายฉวยได้ฉวยเอาผิดทั้งเพศ ผู้นี้เป็นผู้ประมาทเป็นผู้นี้เป็นผู้เสียหายมากทำลาย หัวใจอีกดวงหนึ่งให้บอบช้ำไม่ตายก็ทนทุกข์ทรมานในแดนมนุษย์นี้ทุกข์มากขนาดไหนให้พากันคิดให้ดีให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เราพูดถึงเรื่องศีลศีลข้อนี้เป็นสำคัญทำลายหัวใจของกันและกันทั่วโลกได้อย่างมากมายและกว้างขวางด้วยนะ อย่าพากันทำเราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าก่อนจะแสดงธรรมบทใดบาทใดมาทรงพิจารณาด้วยพยานอย่างทราบเรียบร้อยแล้ว ถึงได้นำมาแสดงให้ปฏิบัติตาม เช่นอย่างศีลเนี่ยก็กาเมสุมิจฉาจารนี้เป็นศีลของจิตใจของโลกทั้งหลาย ที่เป็นน้ำหนักมากที่สุดทีเดียว เพราะฉะนั้นจึงให้รักษาจิตใจกันด้วยดี ให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันฝากเป็นฝากตายต่อกันนี่คือบ่อแห่งความสุขหรือเศรษฐีแห่งความสุขในครอบครัวคือสามีภรรยาฝากเป็นฝากตายต่อกันนี่แหละ ไม่ใช่เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มาฝากเป็นฝากตายได้ไม่ได้อันนี้มีในตำราก็มี <coughs> เศรษฐีมีเงินจนกระทั่งถึงขั้นเศรษฐีนั่นแหละแล้วลืมเนื้อลืมตัวไปว่าไปจ้างเอาลูกเอาเมียใครมาบำรุงบำเรอเขาเกิดความเดือดร้อน ทั่วหน้ากันเขาตามฆ่าเศรษฐีทั้งสามสกุลนี้ เพราะความเครียดแค้นนั่นเองให้ตามฆ่าคนเราไม่เครียดแค้นถึงขนาดตามฆ่าได้ไม่ตาม อันนี้เรียกว่ามันเหลือทน เขาจึงตามฆ่าเศรษฐีสามสกุลนี้ ที่ไปทำลายจิตใจของครอบครัวนั้นๆหลายวงศกุลที่ได้รับการบอบช้ำถึงอกจะหัก จากเศรษฐีสามคนนี้เขา กำลังติดตามจะฆ่าพอดีมันก็ตาย ถ้าตายลงไปแล้ว จมลงในนรกเลย <coughs> คาถาที่ท่านแสดงไว้ถึงสี่บทสี่บาทนั้น สวดคือไปตกนรก ลงจากผิวนรกนี้ลงไปสู่พื้นนรก เป็นเวลา 60,000 ปี ไฟนรกเผาตั้งแต่พื้นนรกไปกระทั่งถึง ก้นนรก 60,000 ปี แล้วเสวยทุกขเวทนาอยู่ในแดนนรกนั่นอีก 60,000 ปี แล้วลอยขึ้นมาหาผิวนรกอีก 60,000 ปี นั่น เป็นยังไง 18,000 ไม่ใช่หรือ3 6 18 18,000 ปี นี่แหละเป็นความทุกข์เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้พ้นนะ เศรษฐีเก่งๆ3เศรษฐีนั้นยังไม่ได้พ้นจากนรกเพราะกรรมที่หนักมากที่สุด ไปทำลายจิตใจของสามีภรรยาลูกหลานของเขาที่เขารักเขาสงวนอย่างเต็มที่ แล้วไปทำลายให้แตกกระจายทั้งๆที่เขายังไม่ตายความทุกข์ร้อนที่สุดเต็มหัวอกของครอบครัวนั้นๆที่เศรษฐีตัวสันดานหยาบนี้ไปทำลายนี่แหละโทษแห่งการไปทำลายจิตใจของคน เขาไปตกนรกถึง 18,000 ปี เดี๋ยวนี้ยังจมอยู่ในนรกยังไม่ขึ้นพอโผล่ขึ้นมาถึงผิวนรก จะกล่าวคาถา สี่คาถาหรือสี่บทสี่บาทเราก็ลืมเสีย แล้ว กล่าวยังไม่จบ ในคาถา อันนั้นถ้าพูดถึงตามพิสดารให้จบ ท่านแสดงว่าดุจชีวิตะมชีวิมห้า เยสันโนนรดามหาเส วิชมาเนสุโภเคสุตีปังนากัมหะอัตโน เนี่ยเรียกว่าทุอันเดียวเนี่ยดุจชีวิตะนี่แล้ว นี่ได้ทุอันเดียวกล่าวทั้งหมดนี่ไม่ได้ทุอันเดียวดุจชีวิตะนั่นแหละทุ แล้วจมลงไปนรกเป็นยังไง